ผมจะมา test เครื่อง Ultra สิบนะครับ เรามาดูว่า Ultra สิบเนี่ยพร้อมใช้งานหรือเปล่า วิธีเราต้องการที่จะ test เนี่ยเราสามารถ test ง่ายๆ คือเราเลือกให้อยู่ในส่วนของโปรแกรม U นะครับ ผมจะเพิ่มความเข้มอยู่ที่ สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เครื่องจะพร้อมทำงานแล้วนะครับ ผมก็หงายด้านหน้าของหน้าสัมผัสผมเอาน้ำนะครับ จุ่มมาตรงกลางเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับคือพร้อมที่จะทำงานนะครับ นี่คือภาพในส่วนของ Ultra สิบพร้อมที่จะทำงานครับ Action ปิดดูเรื่องการใช้อัลตร้าซาวด์นะครับ ตอนนี้ผมใช้โปรแกรม U นะครับ เชื่อในการรักษานะครับ ปกติเรายังไม่ได้เปิดเครื่องใช้งาน เครื่องจะแสดงเป็นสีฟ้า background นะครับ สีฟ้า พอเราเปิดใช้งานนะครับ ผมจะเปิดอยู่สักโหมดสี่นะครับ เพื่อ test การทดสอบการใช้งานดู นี่คือเป็นสีม่วงหรือว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ นี่ก็คือเรายังไม่ได้เอาหน้าสัมผัสสัมผัสกับผิวที่เราจะรักษา โปรแกรมจะ ขึ้นแสดงเพื่อให้เห็นว่ายังไม่พร้อมที่จะ ใช้งานหรือมีการสัมผัสที่ยังไม่ดีพอ พอเราสัมผัสลงไปปุ๊บ นี่เจลคือเจลที่ผมรักษา ดูนะครับ หน้าจอจะเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือพร้อมที่ พร้อมที่จะรักษาหรือการสัมผัสที่ดี ถ้าเกิดผมสัมผัสไม่ดี ผมเอียงไปนิดนึง จะเห็นนะครับ มันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือจะเป็นสีฟ้า แล้วก็ผิวนี่อาจจะรู้สึกปวดแสบนิดนึงนะครับ นี่คือการสัมผัสที่ดีก็จะเป็นสีฟ้า นะครับ เดี๋ยวผมปิดนิดนึง เราจะมาดูต่อไปว่าในส่วนของโหมด Combine ก็จะคล้ายกัน เดี๋ยวผมจะมาดูในส่วนของการใช้ Combine ผมจะเลือก Combine แต่ตัวนี้ที่ผมจะให้เห็นก็คือเห็นว่าสีของการรักษาจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ นี่ผมก็จะใช้อัลตร้าซาวด์เหมือนกันนะครับ ในส่วนของโหมด Combine เนี่ย พอผมกดเริ่มการทำงาน จะเป็นสีเขียวนะครับ ในส่วนของการรักษา พร้อมรักษาจะเป็นสีเขียว นี่ก็คือพร้อม background จะเป็นสีเขียว นี่คือใช้งาน ถ้าเกิดผมเอียงไปนิดนึง ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือเป็นสีม่วงนะครับ ถ้าเกิดผมสัมผัสที่ดีก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างโหมด Combine กับโหมด อัลตร้าซาวด์ซึ่งจะมีสี background ที่แตกต่างกันนะครับ บางครั้งผม อาจจะ ใช้งานเนี้ย ดังนั้นตัด พูดไม่